สวัสดีค่ะ พามาดูวิถีเกษตรกรนะคะ ในสหรัฐอเมริกา เรามาช่วยงานเพาะปลูกค่ะเพื่อนๆเขาปลูกต้นกล้าแบบนี้นะคะ ขายเนาะอันนี้เป็นต้นกล้า มะเขือค่ะ มะเขือที่นี่ก็จะเป็นลูกใหญ่ๆ สีม่วงๆนะคะ น่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร Eggplant Black Beauty นี่ก็จะเป็นพันธุ์เรียกพันธุ์ชื่อพันธุ์ว่า Black Beauty นะคะ ก็จะสีประมาณม่วงๆดำๆอะไรประมาณนี้เนาะเป็นชื่อพันธุ์นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะน้อง ที่นี่เขาจะขายดอกไม้แล้วก็ต้นกล้าแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเพาะจากเมล็ดนะคะเนาะแล้วก็เอาเรามาปลูกแบบนี้ขายเป็นแพ็คๆแบบนี้อีกทีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้นะคะเป็นแบบตะกร้าแขวนเนาะก็คือพร้อมขายแล้วนะคะอันเนี้ยเขาก็เปิดขายแล้วค่ะ เนื่องจากว่าเป็นเวลากลางคืนเนาะก็เลยขออนุญาตใส่แฟลชนิดหน่อยนะคะ อันนี้เรียกว่า Calibrachoa หรือว่า Million Bell นะคะเหมือนกับ mini petunia ค่ะ petunia เล็กๆ อันนี้เป็นแบบซ้อนนะคะแล้วก็มีหลายสีค่ะ มีหลายแบบเพื่อนๆ เป็น Greenhouse Cold Frame แบบบานๆนะคะ นี่ก็จะเป็นกระถางแบบพลาสติกค่ะ นี่ถ้าใครชอบสีเหลืองก็มาเลือกสีเหลืองไป สีขาวแล้วก็มีแบบผสมด้วยผสมกับพทูเนียนะคะพทูเนียลายนี้มันแบบเก๋ไก๋ดีนะเพื่อนๆลองดูสิ นี่นะคะก็จะมีประมาณนี้เลย อันนี้เป็นอีก cold frame หนึ่งนะคะ นี่ผกากองบ้านเรา เขาเรียกว่าแลนทาน่านะคะ สวยแล้วก็ทนดี เขาก็จะเอามาใส่ตะกร้าแขวนแล้วก็ปลูกลงดินด้วย บางคนก็ชอบนะคะ เพราะว่าเขาทนร้อนดีหน้าร้อนเนาะแล้วก็มีหลายแบบค่ะ หลายไซส์ หลายขนาดเนาะ อันนี้เป็นแบบ coconut เสียดายไม่ได้พามาตอนกลางวันนะคะพอดีเรามาอันนี้เรามาปลูกดอกไม้เนาะ มาดูงั้นเราก็ดูได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่เขาเรียกว่าเจเรเนียมนะคะ เจเรเนียม เราก็จะเห็นทางเหนือของประเทศไทยเนาะ มีหลายแบบ เดี๋ยวสัญญาว่าจะพามาตอนช่วงกลางวันนะคะ ใครก็เพื่อนๆกด subscribe ไว้นะคะ subscribe ตับ subscribe ให้นี้ด้วยเลยนะคะ ใครชอบดอกไม้เมืองหนาวเนาะ ก็เหมือนกับเป็นวิถีเกษตรกรนะคะ แบบนั้นนะเป็นแบบ coconut เป็นแบบเหมือนกับกาบมะพร้าวเนาะตะกร้าแขวนที่นี่ก็ถ้าใครชอบเหมือน earthy earthy หน่อยก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะพามาดู
ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ